ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันในสัปดาห์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องราวที่ค่อนข้างจะคลาสสิกทีเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของ เค พี ไอ นะฮะหรือว่า Key Performance Indicator ซึ่งก็ยังเป็นเครื่องมือหนึ่ง ซึ่งในบ้านเรายังคง ได้รับความนิยมหลายๆ บริษัทยังคงใช้งาน แล้วก็หยิบเอาเรื่อง เค พี ไอ ไปใช้งานกันค่อนข้างเยอะนะครับ ประเด็นในวันนี้ที่จะคุยให้ฟังก็คือในการใช้งานเครื่องมือตัวนี้เรามักจะพบเจอกับปัญหาหรือข้อจำกัดต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือโดยเฉพาะเรื่องความเข้าใจของคนใช้ นะฮะก็คือ Line Manager ต่างๆเนี่ยเวลาที่องค์กรมีนโยบายที่จะเอาเรื่องตัวชี้วัดผลงานมาใช้ในการบริหารผลงานเนี่ยมักจะมีข้อสงสัยแล้วก็มีข้อจำกัดติดตามกันมาอย่างเป็นขบวนเลยนะครับ ก็เลยอยากจะให้ความรู้พร้อมกับไอเดียคร่าวๆเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยที่กำลังสงสัยหรือกำลังจะเอาระบบนี้ไปใช้จริงในบริษัทของท่านเนี่ยสามารถที่จะเอาไปต่อยอดแล้วก็ประยุกต์ใช้ต่อได้นะครับ ผมจะพยายามไม่พูดในเชิงของทฤษฎีอะไรที่มันยุ่งยากนักนะครับ เค พี ไอ จริงๆแล้วคืออะไรนะฮะหลายคนก็ยังไม่ทราบว่ามันย่อมาจากอะไรด้วยซ้ำไป เอาง่ายๆว่า เค พี ไอ เนี่ยย่อมาจากคำสามคำนะครับ ก็คือ Key Performance Indicator แปลเป็นไทยที่เรียกว่าตรงที่สุดก็คือตัวชี้วัดผลงานหลักของงาน ว่าตำแหน่งงานแต่ละตำแหน่งเนี่ยน่าจะมีเครื่องมือในการที่จะบอกว่าเขาหรือตำแหน่งนั้นเนี่ยจะต้องสร้างผลลัพธ์อะไรให้กับบริษัทบ้าง เพราะฉะนั้นตัวการทำธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ที่มีขึ้นในองค์กร เวลาที่เราจ่ายค่าจ้างให้กับพนักงาน แน่นอนเราต้องคาดหวังถูกไหมฮะว่าพนักงานคนนั้นจะต้องสร้างผลงานหรือผลลัพธ์อะไรบ้างจากหน้าที่และความรับผิดชอบของเขา นี่แหละครับคือ เค พี ไอ คือตัวชี้วัดผลสำเร็จของงานว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าพนักงานทำงานสำเร็จแล้วหรือยัง อันนี้คือประเด็นที่ต้องให้มี เค พี ไอ ขึ้นมานะครับ Key Performance Indicator พอหลังจากที่เรารู้เรื่องของนิยามคำนี้แล้ว ประโยชน์ของมันคืออะไรท่านทราบไหมครับ ประโยชน์ของ เค พี ไอ ที่คนที่เขาคิดหรือว่าคนที่เขาริเริ่มเรื่องนี้เอามาใช้งานจริงๆเนี่ยนะฮะ ประโยชน์ของมันคือมันเป็นเครื่องมือที่ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยสามารถจะเอามาใช้ในการตกลงผลงานระหว่างกันได้ ก็คือพูดง่ายๆว่าทุกปีที่พนักงานจะต้องเริ่มงานใหม่ในปีปฏิทินใหม่ก็ได้สมมุติว่ารอบปีของเราคือมกราคมจนกระทั่งถึงธันวาเนี่ยนะฮะ ทุกๆต้นปีเนี่ยมันจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายการทำงานใหม่เสมอ โดยเฉพาะธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำไรต้นทุนนะฮะ เรื่องของยอดขายต่างๆเนี่ย มันจะถูกกำหนดขึ้นมาตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่าง ดังนั้นในแต่ละตำแหน่งก็เหมือนกัน รอบผลงานแต่ละปีของพนักงานคือรอบไหนเนี่ย ช่วงต้นรอบหรือว่าช่วงเดือนแรกของรอบผลงาน หัวหน้ากับลูกน้องจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องมาพูดคุยกันว่าองค์กรหรือหัวหน้าเนี่ยคาดหวังผลลัพธ์อะไรจากพนักงานแต่ละคนบ้าง ในอดีตที่องค์กรที่ไม่เคยใช้ระบบพวกนี้สังเกตไหมครับว่าในแต่ละปีเวลาเริ่มต้นปีผลงานใหม่ เราจะไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้เลย พนักงานจะแค่เพียงว่าเออก็ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มาทำงานแค่นั้นเอง แต่ถามว่าปีนี้จะต้องทำเท่าไหร่ตัวเลขเป็นอย่างไรเนี่ยพนักงานตอบไม่ได้เลย รวมถึงแม้กระทั่ง manager บางคนก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะปีนี้เขาจะต้องทำอะไรบ้าง นั่นแปลว่าองค์กรไม่มีการกำหนดเป้าหมายอะไร หรืออาจจะมีแต่กำหนดไว้แค่ระดับบน ไม่มีการถ่ายทอดลงมา ดังนั้น เค พี ไอ มันเป็นตัวหนึ่งที่เอาเข้ามาใช้เนี่ยเพื่อทำให้หัวหน้าและลูกน้องในแต่ละเลเวลในองค์กรเนี่ยนะครับ มองเห็นภาพว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่เราต้องการในตอนสิ้นปีเนี่ยเราต้องการเห็นความสำเร็จในเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งมันก็ไล่เรียงกันลงมาจนกระทั่งถึงระดับพนักงานข้างล่าง เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าตัวนี้เป็นเครื่องมือสำคัญในการตกลงกันทำความเข้าใจร่วมกัน พนักงานกับหัวหน้าก็จะรู้ว่าโอเคเราจะต้องดูแลกันในเรื่องนี้ปีนี้ต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้สำเร็จนะ นะครับนี่คือประโยชน์ข้อแรกนะครับ ประโยชน์ข้อที่สองของ เค พี ไอ ก็คือใช้ในการสื่อสารกันในเรื่องของผลงาน โดยเฉพาะเรื่องระบบบริหารผลงานที่หลายท่านน่าจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างเนี่ยนะครับว่านอกจากการกำหนด เค พี ไอ วางเป้าหมายตอนต้นปีแล้ว ระหว่างปีเราจะต้องมีการให้ feedback กับลูกน้องเราเนี่ยหลายคนงงนะฮะว่าไอ้ feedback ตัวเนี้ยผมจะเอาอะไรไปเอาอะไรไปคุยกับพนักงาน นั่งมองหน้ากันเฉยๆได้ไหมสิบนาทีนะเอาเอาเข้าจริงๆคือตัวที่จะหยิบยกไปคุยแล้วก็ให้ feedback กับพนักงานได้ก็คือ เค พี ไอ หรือเป้าหมายผลงานที่วางไว้ตั้งแต่ต้นปีนั่นแหละฮะโดยที่องค์กรอาจจะกำหนดว่าในช่วงทุกๆเดือน เราจะมีการให้ feedback กันอย่างเป็นทางการระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องตัวต่อตัว ดังนั้นก็ให้หยิบเอา เค พี ไอ ที่วางไว้นั่นแหละ ตัวที่หนึ่งตัวแรกคุณเป็นไงบ้างหนึ่งเดือนผ่านไปทำได้ตามเป้าไหม ตรงไหนไม่ได้ติดขัดอะไรอ่ะตัวที่สองว่ากันไปจนกระทั่งครบ เราจะได้รู้ว่าอ่าในเดือนถัดไปเนี่ยพนักงานจะต้องทำอะไร ยากขึ้นไหมต้องทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า จะต้องมุ่งเน้นตัวไหน ผลลัพธ์สุดท้ายที่เราต้องการก็คือทำให้ปลายปี เค พี ไอ หรือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีของพนักงานคนนั้นเนี่ยบรรลุให้ได้ทุกคน อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะใช้ในการสื่อสารในเรื่องผลงานกับพนักงาน นี่ประโยชน์ข้อที่สองนะครับใช้ในการสื่อสาร ประโยชน์ข้อที่สามก็คือใช้ในการติดตามความคืบหน้าของงาน ถ้าเราไม่มี เค พี ไอ ไม่มีตัวบอกว่าปีนี้จะต้องได้ผลลัพธ์อะไร เราจะไม่รู้เลยว่าในช่วงแต่ละเดือนแต่ละไตรมาสเนี่ยพนักงานจะต้องทำอะไรถึงแค่ไหนบ้าง เพื่อให้ปลายปีนี้มันบรรลุให้ได้ เราก็จะไม่สามารถบริหารจัดการได้เลยนะครับ ตรงนี้คือประโยชน์อีกอันนึงนะฮะ ติดตามแล้วก็มองเห็นความคืบหน้าของงานเพื่อให้นาย หรือแม้กระทั่งพนักงานเองเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการงานของตัวเองได้ ดังนั้นประโยชน์มันมีอยู่ประมาณ สาม อันเนี้ยที่เป็นประโยชน์ของ เค พี ไอ จริงๆ ปีเตอร์ ดรักเกอร์มั้งฮะ น่าจะใช่ ปีเตอร์ ดรักเกอร์ ใช่ครับ เป็นกูรูทางด้าน Management เขายังเคยบอกเลยว่าอะไรที่วัดผลไม่ได้หรือมองไม่เห็นเป็นตัวเลขเนี่ยนะฮะ ก็ไม่สามารถจะไปบริหารจัดการมันได้ ซึ่งผมเชื่อค่อนข้างจะเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆว่าถ้าตรงไหนเราไม่สามารถกำหนดตัวเลขได้เลยเนี่ยนะฮะ เราก็จะไม่สามารถบริหารจัดการได้ ดังนั้นผู้บริหารชื่อก็บอกแล้วนะฮะ ผู้บริหาร แปลว่าเขาต้องบริหารจัดการงานให้สำเร็จให้ได้ นั่นแปลว่าอะไรฮะ แปลว่าเขาก็ต้องรู้ว่าเขาคาดหวังผลลัพธ์อะไรแค่ไหนจากพนักงานคนไหนบ้าง เพื่อที่เขาจะได้บริหารจัดการให้พนักงานคนนั้นสร้างผลลัพธ์ให้ได้นั่นเอง อันนี้คือประโยชน์ของมันโดยตรง ผมมักจะชอบยกตัวอย่างตัวชี้วัดผลงานมันเหมือนกับว่าร่างกายของเราก็ได้ครับ ทุกปีเราจะมีการตรวจสุขภาพถูกไหมฮะ ถ้าท่านทำงานในองค์กรเนี่ย ก็จะมีสวัสดิการตัวหนึ่งก็คือเราต้องถูกบังคับไปตรวจสุขภาพทุกปี ในการตรวจสุขภาพเนี่ยมันเป็นตัวบอกผลงานของร่างกายเราอย่างหนึ่งนะฮะ ว่าในแต่ละปีเนี่ยร่างกายของเราสร้างผลงานให้กับตัวเราเองเนี่ยดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นผลงานในร่างกายเราคือความแข็งแรง ความแข็งแรงมันสะท้อนจากตัววัดเยอะเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราน้ำตาลในเลือดถูกไหมฮะ คอเลสเตอรอล ค่าตับ ค่าไตต่างๆนานา หัวใจเต้น ค่าปอด ทุกอย่างมันจะมีมาตรฐานกำหนดเอาไว้ในทางการแพทย์ว่าถ้า สุขภาพของเราดีเนี่ย ค่าต่างๆมันจะต้องอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด แต่บังเอิญถ้าสมมุติว่าเราตรวจปุ๊บนะ แล้วก็มีตัวหนึ่งที่บอกว่ามันต่ำกว่าเกณฑ์หรือว่าเกินเกณฑ์ก็ได้ สิ่งที่เราต้องทำคือเราก็ต้องบริหารจัดการสุขภาพเราใช่ไหมครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปน้ำตาลให้มันน้อยลงหน่อยต้องออกกำลังกายมากขึ้น นี่แหละฮะคือวิธีบริหารจัดการผลงานก็คือสุขภาพของเราเพื่อปีถัดไปเราจะได้ให้ตัวเลขตรงนี้มันอยู่ในเป้าหมายให้ได้ ในการทำธุรกิจก็เช่นกันนะครับถ้ามันไม่มีตัวเลขอะไรมาบอกเนี่ยผมว่าบริหารจัดการยากทีเดียวพนักงานก็จะงงๆ manager ก็จะงงๆเพราะฉะนั้น เค พี ไอ ก็เลยมีขึ้นมาเพื่อป้องกันความงงๆของพนักงานแล้วก็ของผู้จัดการด้วยพอเราเห็นประโยชน์ของ เค พี ไอ ไปแล้วเราลองมาดูว่าองค์ประกอบโดยปกติของมันเนี่ย มันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างบางคนก็แบบอืมตั้งเป็นตัวเลขโพล่งขึ้นมาเลยก็มีจริงๆองค์ประกอบของตัวชี้วัดผลงานที่ดีนะครับเอาว่าหลักง่ายๆเนี่ยมันควรจะมีอยู่ สาม คอลัมน์หลักๆ ถ้าท่านทำใน Excel ก็ได้แบ่งเป็น สาม คอลัมน์เลยนะฮะ โดยที่แต่ละตำแหน่งงานเนี่ยจะต้องตอบ สาม คอลัมน์นี้ให้ได้ คอลัมน์แรกก็คือวัตถุประสงค์ของงาน ตำแหน่งเนี้ยมีวัตถุประสงค์เกิดงานนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร ท่านต้องตอบต้องเขียนเป็นตัวหนังสือออกมาให้ได้ ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดแล้วก็มีที่ปรึกษาชอบยกตัวอย่างมากที่สุดก็คือ ถ้าเรามีลูกน้องเป็นพนักงานขายวัตถุประสงค์ของเซลล์คืออะไร อันนี้คำตอบง่ายมากถูกไหมฮะ คือเราจ้างเซลล์มาเพื่อให้เขาขายของไง คำตอบที่หนึ่ง วัตถุประสงค์ของงานคือขายสินค้าให้เรา สินค้าอะไรก็ว่าไปถูกไหมครับ คอลัมน์ที่สองก็ต้องถามต่ออีกว่าไอ้ขายสินค้าเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขาขายสำเร็จแล้วหรือไม่สำเร็จ เราจะวัดจากตัวอะไรได้บ้าง ความสำเร็จนั้นนะฮะ จะวัดจากตัวอะไรได้บ้าง คำตอบคือขายสินค้าวัดความสำเร็จจากอะไรฮะ ก็จากยอดขายที่เขาขายได้ เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มเป็นหน่วยนับอะว่าเราจะต้องดูจากหน่วยก็คือหน่วยยอดขายที่พนักงานคนนั้นขายได้ นี่คือคอลัมน์ที่สองนะครับ คอลัมน์ที่สามที่ต้องตอบตามมาก็คือเป้าหมาย คราวนี้เป้าหมายมันจะเท่ากับตัวเลขละ ว่า ยอดขายที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นในช่องเป้าหมายก็ต้องใส่เป็นตัวเลขเลยว่าปีนี้เราต้องการให้พนักงานขายคนนี้ขายของได้สักกี่ล้านบาท มันก็จะออกมาเป็นตัวเลข เช่น ปีนี้ต้องได้ สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน เป็นต้น เพราะฉะนั้นทบทวนอีกทีนะครับ องค์ประกอบของตัววัดที่ดี หนึ่ง ช่องแรกนะฮะ คอลัมน์แรกก็คือวัตถุประสงค์นะฮะ วัตถุประสงค์ก็คือความคาดหวังนั่นแหละ เราจ้างพนักงานคนนี้มาทำงานในตำแหน่งนี้ เราคาดหวังผลลัพธ์อะไรบ้างที่ต้องส่งมอบให้เรา ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าเขา ไอ้แล้วก็ไอ้ที่เราคาดหวังเนี่ย มันจะวัดนี้คือคอลัมน์ที่สองนะครับ มันจะวัดความสำเร็จจากตัวอะไรได้บ้าง หน่วยวัดมันควรจะเป็นอะไร ซึ่งหน่วยวัดปกติมันก็จะมีในเชิงปริมาณคุณภาพเวลาทั่วไปจะมีอยู่ สาม องค์ประกอบนี่แหละฮะ หนีไม่พ้น สาม ตัวนี้แน่นอน นะครับ บางตัวอาจจะมีมากกว่า หนึ่ง องค์ประกอบก็ได้นะครับ อย่างเช่น เซลล์อาจจะบอกว่าต้องขายให้ได้ตามเป้านะฮะ สิบ ล้านบาท ใน สิบ ล้านบาทเนี่ยต้องภายใน สาม เดือนด้วยนะ ต้อง สิบ ล้าน ทุกๆ สาม เดือนต้องได้ สิบ ล้าน เพราะฉะนั้นปีหนึ่งก็คือประมาณ สี่สิบ ล้าน เพราะมี สี่ ไตรมาสถูกไหมฮะ อันนั้นก็คือเป็นกรอบเวลาเข้ามากำกับ หรือถ้าเป็นงานผลิตนะเราจ้างพนักงานมาผลิตสินค้า วัตถุประสงค์คือจ้างเขามาเพื่อผลิตออกมาให้มันเป็นสินค้าพร้อมส่งขาย ดังนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเขาผลิตได้ตามที่เราคาดหวังไหม วัดจากอะไรครับ คำตอบที่ตามมาคือวัดจากตัวสินค้าที่ผลิตได้เลย ว่าเขาผลิตได้ปริมาณตามเป้าที่ลูกค้าต้องการไหม เช่นเดือนละ สิบ ชิ้นสมมุตินะครับ นอกจากเป้าที่เป็นปริมาณแล้ว เราจะวัดคุณภาพของการผลิตไหม แน่นอนเขาก็ต้องวัดว่าของเสียมันก็ต้องไม่เกิน เรียกว่าทำสิบชิ้นต้องดีสิบชิ้นเลยนะ ห้ามเกินกี่ชิ้นก็ว่าไป เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นสองมุมแล้วนะฮะ มุมปริมาณการผลิต แล้วก็มุมคุณภาพของสินค้าที่ผลิตได้เป็นต้น นี่คือคอลัมน์ที่สอง ส่วนคอลัมน์ที่สามที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวเลขเป้าหมายว่าจะต้องทำได้ตัวเลขเท่าไหร่ นั้นโดยหลักการง่ายๆตรงนี้ครับ เค พี ไอ หรือการจะเขียนตัวชี้วัดผลงานให้กับแต่ละตำแหน่งเนี่ย ผมก็มักจะแนะนำว่าให้แยกเป็นสามคอลัมน์ตามที่เล่าให้ฟังเนี่ยแหละฮะ แล้วก็ทุกตัว จะต้องมีตัวเลขกำกับไว้เสมอว่านี่คือเป้าหมายนะ พอหลังจากที่ทำตรงนี้เสร็จหมดลงตัวเลขเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเอาแผ่นนี้แหละครับไปคุยกับพนักงาน หรือบางครั้งบางตำแหน่งเราอาจจะต้องตั้งเป้าหมายร่วมกับพนักงานของเราด้วยซ้ำไป ว่าปีนี้ผมอยากให้คุณทำได้ประมาณนี้นะ เพราะอะไรครับ เพราะปีที่แล้ว คุณทำได้แค่นี้แล้ว ปีนี้ผมขอเพิ่มอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วได้ไหม เพราะว่าสุดท้ายแล้วธุรกิจเราก็ต้องโตต่อเป้าองค์กรก็ใหญ่ขึ้นเป็นต้น นะ อันนี้ก็คือตัวองค์ประกอบทั่วไปนะครับของตัวชี้วัดผลงาน พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะพอเห็นภาพมากขึ้นเกี่ยวกับ เค พี ไอ คราวนี้มันมีปัญหาอยู่ว่า หลายครั้งนะครับที่หลายๆองค์กรเนี่ยมีนโยบายเอาเรื่องของการใช้ตัวชี้วัดผลงานมาประกอบการประเมินผลหรือบริหารผลงานเนี่ยก็มักจะมีผู้จัดการหรือพนักงานบางคนที่มีคำถามสวนขึ้นมาเลยนะฮะว่าโอ้ยนายหรือโอ้ยอาจารย์ตำแหน่งผมเนี่ยมันตั้ง เค พี ไอ ไม่ได้หรอกมันวัดกันไม่ได้ ท่านเชื่อไหมครับ กับคำถามนั้นว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างในองค์กรที่ไม่สามารถวัดผลสำเร็จได้ จากประสบการณ์ของผมที่ผ่านมาบอกได้เลยว่าไม่มีนะฮะ คือเมื่อไหร่ถ้าท่านทำธุรกิจแล้วท่านจ้างพนักงานเข้ามาพร้อมกับจ่ายเงินเดือนให้เขาเราคงไม่จ่ายเงินเดือนฟรีๆถูกไหมฮะโดยที่ให้พนักงานคนนั้นนั่งเฉยๆหรือทำอะไรก็ได้ตามใจเขาอยากทำเท่าไหร่ก็ทำคงไม่มีหรอกครับ ส่วนใหญ่เรามักจะต้องมีการกำหนดผลลัพธ์บางอย่างแม้ว่าบางตัวเราอาจจะไม่เคยกำหนดเป็นตัวเลขเพราะเราไม่เคยกำหนดเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันกำหนดไม่ได้แต่จริงๆทุกงานกำหนดได้หมดนะครับ สังเกตเวลาเขาประกวดนางงามเขายังกำหนดได้เลยว่าใครที่จะได้มงกุฎมันก็มีองค์ประกอบของมันใช่ไหมฮะในการทำงานก็เช่นกันเอาอย่างตำแหน่งที่ผมมักจะชอบยกตัวอย่างเสมอแล้วก็มีคนชอบถามว่าอย่างเงี้ยมันกำหนดตัววัดได้จริงหรือ ตำแหน่งง่ายมากนะครับคือตำแหน่งคนสวนนะครับ บางบริษัทบอกว่าคนสวนจะกำหนดตัววัดเขายังไง เขาทำสวนได้ดีไม่ดีผมก็ถามเขากลับว่าโอเคเราจ้างคนสวนมาทำอะไร วัตถุประสงค์ของงานจำได้นะฮะองค์ประกอบที่หนึ่งวัตถุประสงค์ของงานก็คือคนสวน เราจ้างเขามาทำอะไรทำสวนอ่าผมก็ถามต่อโอเคทำสวนเนี่ยทำอะไรบ้างเขาก็จะมีตัดหญ้าตัดต้นไม้รดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยต้นไม้ในสวนของบริษัท ผมก็ถามว่าพวกเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขาทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จล่ะ คุณจะรู้ได้ไงว่าทำงานเขาทำงานได้ดีหรือไม่ดีล่ะ คำตอบที่ผมจะได้ตามมาก็คืออะไรฮะต้นไม้ต้องไม่ตาย อ่าเริ่มได้แล้วนะฮะสวนต้องไม่มีใบใบไม้ร่วงแบบดูแล้วรกรุงรังดูแล้วมันไม่น่ารื่นรมเท่าไหร่ อันนี้ถามว่าวัดได้ไหมจริงๆวัดได้นะครับคือใบไม้เราก็ต้องถ่ายรูปไว้ก็ได้หรืออาจจะใช้คนที่มาใช้บริการในสวนเนี่ยเป็นคนให้คะแนนก็ได้นะครับว่าคะแนนตรงนี้มันออกมาเป็นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับความรู้สึกของเขามันก็แปลงร่างมาเป็นตัววัดได้ละเหมือนกัน บางคนก็บอกอ๋อเขาต้องดูแลต้นไม้อย่าให้ตายอันนี้ยิ่งวัดได้เข้าไปใหญ่เลยว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณทำต้นไม้ตายไปแล้วกี่ต้นแปลว่าถ้าไม่ตายเลยแถมยังเติบโตอย่างดีเนี่ยผลงานดีนะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ดูแลแล้วทำให้ต้นไม้มันตายไปจึงต้องเปลี่ยนต้นไม้เนี่ยนั่นแสดงว่าผลงานคุณไม่ดีสังเกตไหมครับว่าตัววัดมันเริ่มโผล่ออกมาละ หลังจากนั้นพอมีตัววัดชัดเจนเช่นต้นไม้ต้องไม่ตายต้องมีความสะอาดรื่นรมเราค่อยมาแปลงร่างเป็นเป้าหมายที่เป็นตัวเลขกันได้ความรื่นรมอาจจะวัดจากความพึงพอใจของมาผู้ที่มาใช้บริการในสวนนะการเติบโตของต้นไม้อย่างที่บอกต้นไม้ไม่ตายนะครับแล้วก็เติบใหญ่มี ออกดอกออกผลตามฤดูกาลพวกนี้กำหนดตัวเลขได้นะครับ สังเกตไหมฮะงานง่ายๆแบบนี้เรายังกำหนดตัวชี้วัดได้เลย ฉะนั้นงานหลักขององค์กรนี้ยิ่งกำหนดได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผลิตอันนี้กำหนดได้แน่นอนฝ่าย คิว ซี นะฮะฝ่ายซ่อมบำรุงนะครับ Marketing Sales เอช อาร์ บัญชีการเงินทุกฝ่ายที่องค์กรมีตำแหน่งเหล่านี้ขึ้นมาล้วนต้องการผลลัพธ์ของฝ่ายนั้นทั้งสิ้น ดังนั้นให้เข้าสูตรเลยครับเราจ้างตำแหน่งนี้มาทำอะไร ผลลัพธ์ที่เราต้องการคืออะไรแล้วเราจะวัดความสำเร็จ ด้วยตัวอะไรได้บ้างแล้วก็กำหนดเป็นตัวเลขออกมา อันนี้ก็คือเรื่องของ เค พี ไอ แล้วก็วิธีการกำหนดนะครับผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะพอทำให้ท่านเห็นภาพของคำว่า Key Performance Indicator มากขึ้นเผื่อจะเป็นไอเดียในการเอาไปต่อยอดหรือเอาไปปรับปรุงระบบของเราที่มันมีอยู่ซึ่งผมเชื่อว่าบางองค์กรนี่มาแบบซับซ้อนมากฮะพนักงานงงไปหมดเลย <laughs> พอหลังจากที่ปรึกษามาวางทุกอย่างให้เสร็จปุ๊บพนักงานยิ่งงงก็ไม่ใหญ่ว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่เพราะฉะนั้น เค พี ไอ อย่าทำให้มันยากนะครับเพราะตัวมันเองเนี่ยด้วยชื่อมันเองบางทีพนักงานก็รู้สึกยากอยู่แล้วนั้นในการ implement ระบบพวกนี้ควรจะทำให้พนักงานเข้าใจง่ายๆนะครับถ้า podcast วันนี้พอเป็นประโยชน์ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ต่อได้เลยนะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับขอบคุณครับ